มาเพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวมาสุ่มดีกว่า เฮ้ยคุณไปลู่แล้วคุณไม่เอาไปลู่ได้ปะขอร้องผมไม่เอาไปลู่นะเรามาขอพรด้วยจากคนนี้เหมือนเดิมครับอัญเชิญลูกของไม่รอบนึงดังนั้นขอให้ คุณพลเอกเลยที่รู้ของเราครับช่วยทำให้เราแบบขอให้กระชามือทองกดออกมาได้น้องเซด้าด้วยผมมาจากพลเรือเอกที่จะรู้แล้วเราก็ไปกดกันเลยดีกว่าใช่มันยังไม่ออกเว้ยมันยังไม่ออกเว้ยยังไม่ออก ยังไม่เอาเบรกได้ไหมไปก็ไป วันนี้ครับวันนี้ไหว้ครับมึงไม่ต้องมาวันนึงนะคือผมไม่อยากแบบให้เผยอะผมเอาออกไปวันนึงแล้วกันนะวันนี้นะ ออกไปวันนึงนะ จะได้รู้ว่าท่านลมเป็นน้องจริงๆไม่ใช่คนอื่นโอเคป่ะผมมาต่อมา เอาไหม เอาแสงออกมาแล้วผมก็ไม่รู้ออกอะไรแต่ผมขออันเดียวขอตรงเหลวพอเราไม่ขอให้มากขอตรง เลด
สวัสดีครับ
ไอเบส แก มาตั้งแต่ตอนที่น้องเอซีมานะมึงสองรอบนะเว้ยมึงมาแต่เฮซีนะเว้ยมึงจะท่าลมมาอีกกี่ครั้งฮะเบสกูจะเอาเบสไปเล่นกับมึงตอนไหน ทำไมจะต้องเป็นเบสอ่ะ <laughs> ช่อตาน่ะ ช่อตาน่ะ ของฉันน่ะ มันยังอยู่ยังไงล่ะ ช่อตาของการที่ให้คุณคนยังอยู่ให้ผม คุณยังรักผมอยู่ อย่างน้อยไม่เป็นไรโอเค แม่เบรก กูขอโทษอย่าง ไอ้เสียอะไร คุณปากไปเลือกด่ากูรักใครก็ได้ เบรกรับโชคโอเคกูขอโทษกันนะเบรกที่กูด่ามึงอะ